ครับที่เห็นผลผลิตอยู่นี่คือต้นกาแฟนะครับ ซึ่งสุกในช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝนก็จะเห็นอย่างเงี้ย ก็จะสีแดงสดใส แต่ถ้าเกิดหมดฝนไปแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยกาแฟจะสีสดใสกว่านี้นะครับ แล้วก็ชุ่มฉ่ำกว่านี้ แล้วก็จะได้รสชาติกว่านี้นะครับ ลองเปิดให้ดูนะครับ เยอะขนาดไหนครับ อย่างนี้ก็จะเริ่มทยอยเก็บได้แล้วนะครับ สีแดงๆ เกิดว่าแดงเข้มเนี่ยก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ที่มันอยู่ใต้ใบนี่ฉ่ำหมดแล้วนะอาทิตย์
อืม มันจะซ่อนอยู่ใต้ใบ
ต้องเก็บ
อาจารย์ช่วย
คนนี้
ท่านว่า
นี่เหมือนกาแฟสามัคคีธรรม
โอ้แน่นอนแล้วครับเนี่ย ตามแฮชแท็กเลย อาจารย์บุญช่วยคุยไว้ปีแล้ว
เดี๋ยว ของ เดี๋ยวนายอำเภอมาเดี๋ยวนายมาเป็นประธานนี่มีกาแฟให้นายป่ะของวัดเราอะ มี
กาแฟวัด
มีครับมี
กาแฟบนวัดเลยครับของที่วัดเลย
กาแฟบนวัด
โอ้
ครับนายครับ
เมื่อกี้ผมมาสายเพราะครัวของครูอาจารย์อยู่ครับ
เหรอ
ว่าบนวัดเหรอ
ใช่อ๋อครัวที่บ้านครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปช่วยที่ปทุมธานีครับ
อ๋อ
ของอาจารย์
แต่ของไร่หงน้องหงจกนี่สีสวยไหมฮะเนาะ
แดงฉ่ำเลย
แดงฉ่ำดี
ถ้าหมดฝนนี่จะฉ่ำยิ่งกว่านี้อันนี้มันฝนมันเยอะแล้วก็
ครับ
คั่วกลาง คั่วกลางนี่ทำไง ทำไมคั่วกลางถึงมีหลายรสชาติ อาทิตย์
รสชาติแต่กาแฟครับ
ก็
นายครับมันจะไม่เหมือนกันเนาะอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
แต่ละสวนนี่ไม่ไม่
ก็มันมีไดมีฮันนี่มีอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้โห
ไปสั่งกาแฟนะ
เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
เอาคั่วเข้มคั่วกลางครับ
ใช่
อาทิตย์ขอ
คั่วกลางครับคั่วกลางแบบไหนดีครับมีสามอย่างโอ้ยเยอะแยะ
มากเลยครับ
ข้าวอินสูง
ครับ คั่ว
แล้วก็ผลไม้มาเต็มมาก แล้วก็ที่ที่ผมกำลัง ที่ที่ที่สีเหลืองๆน่ะครับ คือโอกาสที่ถ้าเราหมักดีๆครับมันจะมีเหมือนมะม่วงเลยนะครับมะม่วงอกร่องมะม่วงอย่างเงี้ยมันจะมีแบบ กลิ่นอยู่ด้านในโดยที่ไม่ต้องแต่งเติม บางที มันจะมีเรื่องราวของสายพันธุ์ที่แตกต่างก็ตรงนี้แหละครับ มันทำให้ผมต้องเข้ามาดูใน สวนแบบค่อยๆชิมทีละต้นเมื่อวานก็ ชิมไปประมาณสองร้อยกว่าต้นครับเมื่อวาน มันก็มีมีรสชาติที่แตกต่างมากขึ้นครับทุกที
นี่ปลูกไปกี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ปีที่ปีที่หกค่ะแม่
ปีที่หก
ก็ได้เก็บสามปี
สามปีแล้ว
ค่ะ แต่ที่สองปีที่ผ่านมาก็
ขายแบบนี้เลยเก็บปุ๊บขายปั๊บ
ใช่เก็บปุ๊บก็ชั่งโลขายแบบนี้
กิโลละ
กิโลละสิบกว่าบาทขึ้นไป แล้วแต่บางปีค่ะนายปีที่แล้วนี้รอบสุดท้ายได้สิบห้าบาท
แต่เขาไม่โอ้เก็บสีเขียวเข้าไปแต่เขาไม่ตัดราคาเรา
ทีนี้ ไม่ตัดค่ะเขาก็มันก็มีปนบ้างแหละเพราะว่าเราใช้คนแรงงานเก็บมันก็อดปนไม่ได้แล้วก็ เขาก็ไม่ตัดเขาก็จะไปมีกระบวนการของเขาอยู่เอาเลยแล้วเขาค่อยดึงค่ามุ้งออก
อันนั้นก็จะ
เออเอ้าแล้วสีเขียวมันไม่ไปด้วยเหรอบอก
มันจะติดเขียวติดอะไรไปเยอะเยอะ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
น้องหงที่ทำงานเกี่ยวกับกาแฟอยู่ เขาบอกว่าแม่กาแฟที่คั่วคั่วอ่อนเนี่ย อันนี้เป็นความรู้ใหม่จากลูกลูกบอกถึงรู้
อืม
<laughs> ลูกบอกว่ากาแฟที่คั่วอ่อนเนี่ย พลังงานกาแฟคือกาเฟอีนเนี่ยมันก็จะสูง เพราะว่าความร้อนอ่ะมันจะไปทำลาย ทำลายคาเฟอีนในเม็ดกาแฟถ้าเราคั่ว